เห็นไหม เดี๋ยวจะไม่จอดก็ไม่ได้ด้วยสิ ดีที่เราซื้อลูกชิ้นมาจากงานวัด มันกลัวเรานะ เดี๋ยว เดี๋ยวเทให้ กินเข้าไปเยอะๆ เพื่อมันหิวเกินนะ กินเร็ว เข้าไปกิน หมดแล้ว ระหว่างทางนะ ระวังรถเหยียบ มีรถไหม ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว เรากำลังจะเข้าด่านซ้ายนะ ดีที่เราเอาข้าวเอาอะไรมาด้วยนะ จากงานวัด <laughs> สงสารนะ แต่เอากลับไปด้วยไม่ได้อะ ดูดิ มีแต่ตัวน่ารักอะ แต่เราเอาไปด้วยไม่ได้นะ เรารถมอไซค์มาจะเอาไปไงอะ ไม่รู้ใครเอามาวาง มันหิวนะ ได้แค่นี้แหละ ถึงจะสั่นหางก็ช่วยได้แค่นี้ จริงๆ คืออยู่ไกลนะ ไม่รู้จะช่วยยังไงให้มากกว่านี้